ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะสำหรับคนที่มีเวลาค่อนข้างเยอะหน่อยนึงนะเกมนี้นะครับเพราะว่ามันจะต้องแบบเหมือนคอยวางแผนคอยจัดการตลอดนะครับ
先登之功，我收下了。一剑曾当百万士。
เสร็จแล้วล่ะถึง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับวันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับเป็นเกมแนววางแผนการรบนะครับจัด ทัพแบบเรียลไทม์นะครับกับเกม Three Kingdoms Origin นะครับซึ่งตอนนี้เกมเปิดใหม่นะครับแล้วก็ มี collab กับ การ์ตูนเรื่อง Kingdom นะครับสงครามผงาดบัลลังก์จินซีนะครับ สามก๊กกับจินซีมาเจอกันได้ยังไงยุคนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า ตัวเกมเป็นยังไงเนาะอย่างแรกเลยนะครับก็ เซิร์ฟเวอร์นะครับเขาจะมีอยู่ตอนนี้6เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟ5เนี่ยคนเยอะมากเลยนะครับตอนนี้แดงเลยแต่เดี๋ยวเราไปลองที่ เซิร์ฟ4ก่อนแล้วกันสามารถลองเล่นในเซิร์ฟที่ยังไม่เซิร์ฟเก่าๆก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะไปค่อยไปหาเพื่อนนะแล้วค่อยไปเล่นในเซิร์ฟที่จะเล่นจริงจังอีกทีก็ได้นะ ก็จะเป็นเรื่องราวของตั้งแต่ยุคสมัย10ขันทีเลยนะครับ10ขันทีนี่จะเป็นยุคสามก๊กก่อนที่ตั๋งโต๊ะจะเข้ามาครองเมืองนะครับตอนนี้ใครที่ อาจจะดูเนื้อเรื่องก็ค่อยๆไล่อ่านไปก็ได้นะเพราะว่าตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับคำอธิบายเป็นภาษาไทยเนาะ แต่ถ้าเกิดใครไม่สนใจก็ข้ามได้เลยนะครับ
奸贼！
โอเคก็
太傅谋反，
ระหว่าง10 ขันทีเจอกับ
已被救。
กองทัพของจิวท่ายนะครับ อันนี้คือระบบการรบของเกมนี้นะครับ การจัดทัพเนาะก็จะมีทั้งแบบเหมือนทัพม้าทัพธนูทัพหอกอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ฝั่งเรามีแค่ทัพหอก กับทัพธนูอย่างเดียวเลยโอ้โดนม้าอวีลินจี้อวีลินฉีนะครับอ้อมหลังมาตีทัพธนูนะโอ้แตกแน่นอนธนูข้างหลัง
一剑曾当百万士。
โอ้แล้วก็โดนขนาบหน้าหลังนะครับทำให้ทัพเราพ่ายแพ้นะ
忠良，
ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
敌未先驱，将军速带弟兄们。
ก็ตรงนี้เป็นตาม tutorial นะก็คือเขาให้เราแพ้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วก็เข้ามาถึงในส่วนของ
我儿天赋异禀，精进是这些年。
ตัวละครหลักของเรานะครับ ก็ช่วยตอบ คำถามของซินแส คันช่องวารีนะครับเพื่อกำหนดฉายาของตัวเองนะครับขจัดภัยทั่วล่า
若来日拥
ซ่อมแซมเมืองแล้วกันนะ
好，方今四海扰攘，
เราได้รับฉายาศักดิ์ศรีแห่งจักรพรรดินะครับ
潜入好。
大丈夫处事，
ตรงนี้ก็
当扫除天下。
สามารถตั้งชื่อตัวละครแล้วก็เลือกเพศได้นะครับ
大丈夫处事，当扫除天下。神州云谲波诡，四方暗流涌动。
แล้วก็ตัดเข้ามาที่ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ เมืองนะครับเมืองต่างๆพื้นเขาเรียกว่าดินแดนเลยนะดินแดนโยจี้นะครับตรงนี้เขาก็จะบอกด้วยนะว่ามีผู้เล่นที่ใช้ภาษาตรงเนี้ยหรือว่ามาจากประเทศแถบไหนกันบ้างนะครับอันแรกนี่ มันมีจีน2อันว่ะ <laughs> เดานะเดาว่าอันแรกน่าจะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่หรือเปล่าอันที่สองเป็นจีนไต้หวันอะไรเงี้ย เอ้ยจีนฮ่องกง เดานะครับสองอันแรกเนี่ยเป็นจีนนะครับอันที่สามเนี่ยเป็นเกาหลีนะแล้วก็ภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับแต่แถบโยจี้นะชิงสวีนี่โอ้โหจีนเยอะเลย หยางโจวนี่ มีไทยพอสมควรนะครับ โอ้จีนเยอะเซิร์ฟนี่จีนเยอะโอ้ตรงนี้มีอังกฤษนะครับอีโจ โอ้แถบเลี่ยงโจไทยเยอะนะครับ มีจีนอยู่บ้างนะ แต่เราอยู่อีโจแล้วกัน โอเค แต่ละพื้นที่ก็จะมีทรัพยากรต่างกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเหมือน มันต้องรวบรวม กองกำลังกันผู้เล่นที่อยู่ในโซนนั้นๆนะครับแล้วก็รบกับโซนอื่นนะ
周将军，但能护得主。
周将军慷慨。
เริ่มมาจะได้แม่ทัพจิวท่ายนะครับ มาหนึ่งตัวแล้วก็ให้ไปเกณฑ์ทหารเพิ่มนะครับตรงนี้ รับสมัครปัญญาชน
奋强突破。
ก็จะได้แม่ทัพงักจิ้นนะครับแห่งวีก๊กนี่มีเขียนว่าวี แล้วก็รับสมัครอีกหนึ่งคนนะครับได้เล่าหงีมา จากฝั่งกลุ่มฮั่นนะครับ
报！哼，贼众既如此，
โอเคตอนนี้เราตรวจพบว่ามี กองโจรอยู่ข้างนอกนะครับก็ทำการจัดทัพเพื่อไปปราบโจรนะครับ
请将军上阵。
ใช้จิวท่ายนะครับจิวท่ายเป็นตัวป้องกันนะเป็นตัวหอกนะครับแล้วก็ตัวงักจิ้นเนี่ยเป็นทหารม้าที่เน้นทั้งโจมตีและป้องกันได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เป็นเล่าหยีเป็นพลธนู มีความสามารถในการรักษาได้ด้วยมั้ง
兵卒就位。
สำหรับระบบของเกมนะครับม้าชนะธนูธนูชนะหอกนะครับแล้วก็หอกชนะม้านะครับ ทีนี้ก็จัดสรรทหารเข้าไป
战败就绪，出城。
เสียงภาคยังเป็นเสียงจีนอยู่นะครับก็มันเป็น
贼军腹地兵。
สามก๊กเกมจีนนะเนาะ โอเคทีนี้เราทำการสอดแนมก่อนจะบุกเข้าไปที่พื้นที่นะครับตรงนี้ โอ้ค่ายโจรตรงนี้คือถ้าเรายึดได้เราจะได้รับหินร่วม110ต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เหล็กร่วม110ต่อชั่วโมงโอเค เข้าไปสอดแนมก่อนเสีย200ทองนะครับ
探子来报，
ปรากฏว่ามี
汝尽知己知彼，
ทหารธนูเตียวเอียนอยู่100นะกลุ่มโจรม้า50แล้วก็โจรภูเขา50นะครับ
定让贼子。三军出征，
สั่งทัพใหญ่บุกไปเลยนะ
首先当规划线，一眼望去。
兵种之间相互靠，请周将军。
นี่ตรงนี้เราสามารถวางทัพได้นะครับการดีเช่นแบบเหมือนประมาณว่าเราเห็นว่าม้าเขามาเลนกลางอย่างเงี้ยเราก็เอาหอกมารับที่
工兵不得不宜近身作战。我爱
เลนกลางนะครับเพื่อทำการสะกด ทัพม้าคือหยุดทัพม้าเขานะครับแล้วก็เอาธนูมาหลบหลังหอกนะครับ
小个子将。
แล้วก็ทัพม้าเราเนี่ย ที่เขาเอาหอกกดเราไว้เนี่ยเราพยายามหลบนะครับเอาหลบออกมาเพื่อ เนี่ยนะครับมันจะเห็นแนวทางเลนวิ่งเนาะ
万事俱备，
ให้
可下令发兵了。
ม้าเราเนี่ยวิ่งเข้าไปอ้อมตีหลังเขานะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นการวางกลยุทธ์ของเกมนี้นะครับ แล้วก็สู้กันแบบเรียลไทม์เนาะ สร้างเมืองหรือว่าพัฒนาเมืองป้องกันเมืองก็แบบเรียลไทม์หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะสำหรับคนที่มีเวลาค่อนข้างเยอะหน่อยนึงนะเกมนี้นะครับเพราะว่ามันจะต้องแบบเหมือนคอยวางแผนคอยจัดการตลอดนะครับ
先登之功，我收下了。一剑存当百万世。
เสร็จแล้วล่ะเซียวเอียน
失手了。
โอเคเราขับไล่โจรไปได้แล้วนะครับโจรขยับหนีมาหน่อยนึง ทีนี้มาตรวจดูรายงานการรบนะครับว่า เราชนะนี่คือเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะ
这是战果界面。
这贼首张燕武。
贼首疲于奔。
ต่อไปนะครับให้ทำการปราบกบฏนะพอเวลาทัพศัตรูหนีพ่ายไปแล้วนะครับ
今日落得一败涂地，好生。
哎呀，此去擒贼的通路有断点，不过不碍事，我们只需彻底攻破贼寨。
อ๋อถ้าเกิดเราไปกวาดล้างไม่ได้ทีนี้ให้เราเข้าไป โจมตีตรงพื้นที่ต่อให้มันครบใช่ไหมเพื่อทำการยึดพื้นที่นะครับ
士兵在战斗中会有。
โอเคจัดสรรทหารที่ตายไปก่อนเมื่อกี้นะ เติมให้เต็มนะครับ200หมดเลย ออกศึกอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยนะครับยึดทำลายพื้นที่ตรงนี้ได้แล้ว
如此一来，逐寇之路畅行无阻。
แล้วก็พอสิ่งกีดขวางหายไปแล้วเนี่ยเราก็ทำการปราบกบฏนะครับเพื่อจับไอ้โจรกลุ่มเมื่อกี้นะ
你这匹夫，快放开老子！
เราน่าจะจับโจรได้เรียบร้อยแล้วล่ะ
贼首张燕已擒获在此。
张燕，你进。
我说姓周的匹夫勇则勇矣，却哪懂这行军布阵之道？没想，
阁下武艺卓绝，在
嘿，
เหมือนเราจะทำการเกลี้ยกล่อมเตียวเอียนมาครับ
这话不假。若不嫌弃，八步赶蝉，
ให้มาเป็น
常山张燕。
แม่ทัพของเราได้มาแล้วนะครับก็จะเป็นทหารธนูนะครับของเตียวเอียน
新得良将，
ถึงเตียวเอียนเป็นโจรผ้าเหลืองไม่ใช่เหรอ
不妨让他上。
เข้าไปที่เมืองนะครับน่าจัดกองกำลังนะ
眼下最多只能上阵3。
ได้ทหารมาใหม่นะครับก็คือเตียวเอียนเป็นผู้กล้าเหรอ โอเคเอามาแทนเล่าหงีเลย
哎呀，队伍由升级大殿可提高。
ตรงนี้นะครับก็คือการอัพ สิ่งก่อสร้างนะครับ เรามาอัพวิหารก่อนนะครับ
可耐心等待建设完成，
ก็จะทำให้ค่า CP ของเมืองเพิ่มขึ้นนะครับค่าความทนทานของศูนย์กลางแล้วก็
也可使用立即升级跳过等待。
ค่าผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ EXP ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ หลักๆแล้วเกมเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาเมืองนะครับแล้วก็สร้างกองกำลังไว้สู้กับ
火力值提高了，可以让张。
ผู้เล่นคนอื่นนะครับหรือว่าพวก เก็บเกี่ยวทรัพยากรยึดพื้นที่ต่างๆในแมปนะครับในโซนของเรา โอเคเตียวเอียนอ๋อเมื่อกี้ลงไม่ได้แต้มไม่พอ
新武将上阵成功，
ทีนี้ลงได้แล้ว
今后咱们可得。
นะครับ แล้วเล่าหงีไม่เอาลงไปอีกหน่อยเหรอ
听说如今各地。
อันนี้ก็คือรูปแบบของเกมนะครับ บุกเข้าไปที่พื้นที่ต่างๆ เพื่อทำการยึดแล้วก็เก็บเกี่ยวทรัพยากรนะครับแล้วก็ร่วมรบกับ กองทัพพันธมิตรนะครับในการบุกมือตีเมืองกลางนะครับเมืองฉางชา แล้วก็สุดท้ายก็บุกไปตีลั่วหยางกันเนาะ นี่คือคอนเซ็ปต์ของเกมทั้งหมดเนาะ โอเคมาแต่ก่อนแรกเนี่ยเราต้องค่อยๆเริ่มสร้างเมืองของเราก่อนนะครับก็
话说回来，
ทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็คือ พวก quest นะครับพอทำ quest เสร็จก็ ให้มารับของเนาะหรือว่าเรากดวิธีทำ quest เนี่ยก็คือกดตามเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ follow quest ไปนะครับช่วงแรกๆเนี่ยให้ follow quest เป็นหลักเลยเพราะว่า
仓库中。
มันจะเป็น quest ที่ให้เราสร้างพวก สิ่งปลูกสร้างเพื่อเสริมหาทรัพยากรนะครับ ส่วนมากเนี่ยพอสร้างปุ๊บเราจะได้ ทรัพยากรมาเสริมด้วยนะครับเหมือนเป็น quest อะได้เพิ่มมานะครับ นี่มีเส้นทางเดิน โอ้มีบอกด้วยนะว่าตรงไหนบริเวณไหนมีทรัพยากรอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับแนวทางการเล่นช่วงต้นนะครับให้เรา follow ตาม tutorial มาเนาะ อย่างที่ เรื่องสำคัญสำคัญหลายๆอย่างเช่นอันนี้เขาแนะนำก็คือ ฟังก์ชันทดสอบการต่อสู้นะครับ ก็เหมือนให้เราลองต่อสู้ก่อนที่จะไปลองจริงสู้จริงนะครับมันจะทำให้เราสามารถช่วยประหยัดทหารได้เนาะ ลองมาดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ ทัพกันหยงกับเลี่ยนหัวเป็นม้ากับหอกอยู่เลนนี้นะครับแต่ว่าโตเกียมอยู่ทางขวานะครับแล้วก็เอาม้าเราเนี่ยไปปราบธนูเขาเนาะ นี่แล้วก็เอาหอกเราชนกับหอกเขาไว้แล้วก็ ม้าเขาก็จะมาติดหอกเหมือนกันนะครับแล้วก็เตียวเอียนเราเนี่ยที่เป็นธนูก็คอยยิงเสริมไปนะครับ มันก็จะเป็นระบบการทดสอบคร่าวๆให้ดูเฉยๆดูผลรายงานศึกอะไรแบบนี้นะครับว่าเราเสียหายแค่15 นายเองนะ โอเค ทีนี้ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าเบื้องต้นมีอะไรแจกยังไงบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวนะขอดูย้อนตรงนี้ก่อนอันนี้ที่เมื่อกี้เราตีไว้เนาะกบฏนะครับ อ๋อเตียวเอียนแล้วก็พวกกบฏโอเคทีนี้มาดู ของแจกนะครับเริ่มต้นนี่โหมีเหรียญทองแดงเหรียญทองค่ากลอุบายแล้วก็ตลับสมบัติรับมาก่อน รางวัลปี register นะครับแล้วก็รางวัลลงทะเบียนล่วงหน้า ก็ได้ทุกคนแหละนะครับ ตอนนี้วิหารเราถึงเลเวล2แล้วก็กดรับรางวัลนะครับ รับรางวัลไปแล้วก็เขาให้เราไปยึดครองพื้นที่เลเวล1ขึ้นไป2แห่งนะครับตอนนี้เรายึดได้ที่หนึ่งแล้วต้องไปยึดอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ เอาใกล้ๆอย่างนี้เลยเหรอ สอดแนมดู นะก็จะมีโจเสงกับ ฮุยง่วนเสี่ยวนะครับ สามารถออกศึกได้เลยนะตาม tutorial ไปก่อนแล้วกัน การเลือกกองกำลังรบเหมือนเดิมนะครับมีงักจิ้นมีจูไทอันนี้เราตั้งค่าถ้าเรามีขุนพลเพิ่มนะครับ ลองดูไหมใส่ได้ปะ ยังตอนนี้ยังใส่ไม่ได้นะครับเพราะขุนพลร่วมเท้าเราได้แค่ 3/3 ครับค่า CP 9เนาะค่า CP ก็คือตัวขุนพลนี่แหละใช้ตัวละ3นะครับค่าแคปมันนะ เนาะแล้วก็ เราจัดสรรทัพทหารเพิ่มได้นะครับกรณีที่ทหารมันพร่องไปนะ จัดอย่างรวดเร็วยืนยันนะครับเติมมาสักหน่อยออกศึกครับ เอาเวรลืมดู <laughs> อันนี้คือระบบการแบบกดดูนะ โอ้เมืองเยอะมาก คงไม่เท่าไหร่หรอกทหารตรงนี้มันง่ายๆนะครับ โอเคเรายึดครองสำเร็จนะครับ แล้วก็สั่ง ให้ถอยกลับนะครับ โอเคถอยกลับมา รายงานชนะโอ้โหเราตายไม่ตายนะศูนย์นะครับ โอเค มาดูอะไรอีกตรงนี้มีของขวัญอะไร ล็อกอินรายวันนะครับเอ้ยวันที่2ได้ตัวละครด้วย
谁说女子不如男？让他尝尝本姑娘的厉害！
ซุนซังเซียงนะครับโหผู้กล้าธนูสาวจากงอโพเอ้ยภาพมาสวยดีอะ ตัวละครนะครับธนูเทพเซียวจี แล้วมีตัวอื่นอีกไหมเนี่ยโอ้ยฮองตงหรือเปล่า
老当益壮，
โอ้ใช่ด้วยนะครับ
百发百中。
ก็เล่นไปนี่มีแจกตัวละครระดับโหดเหมือนกันนะเนี่ยฮองตงนะครับ ซุนซังเซียง แล้วก็ตัวนี้นายพลม้าอ้าวพลทหารม้าธรรมดานี่นะ อ๋อเป็นกลุ่มพวกทหารม้านะครับแล้วก็
你可不要小看我。
สุดท้ายนี่มีลี่สีนะครับ สาวสวยในชุดม่วงรับทองมาก่อนตอนแรก แล้วก็ชิงดินแดนราชวงศ์ห้านี่เป็นกิจกรรมนะครับเหมือนกับว่าร่วมเล่นกันกับในเซิร์ฟก็จะได้รับเหรียญทองนะครับ นี่มีกิจกรรมเยอะมากทั้งแผนที่ดินแดนฮั่น แคว้นชิงคูเมืองนะครับฟันฝ่าเพื่อเป็นหนึ่งนะครับกับ โอ้ซูริโปใช่ไหมเนี่ย สองอาชาชิงอันดับหนึ่งโหมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างที่บอกเกมแนวนี้ก็คือ เน้นสำหรับคนที่มีเวลาเล่นเยอะแล้วถ้าเกิดเล่นเยอะเนี่ยก็จะค่อนข้างเก่งเพราะว่ามันสามารถ active กองทัพสร้างกองทัพพัฒนาเมืองได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ตรงนี้คือส่วนของโบนัสเติมเงินครั้งแรกนะครับได้รับแม่นางใต้เกี้ยวนะโอ้โห ออกแบบมาตัวละครหน้าตาดีมากนะครับ เติมเงินนี่เริ่มต้นเติมเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้หรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้มีพวกแพ็คสะสมนะครับ โอ้โหมีถ้าเติมถึง 50,000 ทองคำนี้ได้รับ skin เมืองถาวรเป็นอันนี้เลยนะ เนินเขียวฝนโปรยนะครับ มีจิ้งจอกปกป้องพื้นที่ด้วย สุดยอดไปเลย แล้วก็เติมสะสม980ทองได้รับจูล่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้สตรีงามเด่นใต้เกี้ยวนะ เอ๊ะเมื่อกี้มีใต้เกี้ยวอ๋อเป็น skin อีกทีหนึ่ง อ๋อเจ้าหญิงหอนกยูง โอเคนี่คือวีรบุรุษทั้งหมดนะครับ แล้วก็สมบัติสวรรค์ สมบัติเปล่งประกายสังสมทรัพย์ พวกแพ็คเติมต่างๆนะครับก็อยู่ตรงเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็คือพวกเอฟเฟกต์มือใหม่นะครับที่เราจะได้ตั้งแต่ช่วงแรก นะครับ ก็จะมีเวลาปกป้องทัพของเราอยู่เนาะแล้วก็ สร้างกองกำลังก่อนที่จะให้คนอื่นมาตีได้นะก็ต้องมีพวกนี้มาก่อนนะครับปกป้องให้เราก่อน อยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราทำตาม quest ไปเรื่อยๆก่อน ปั๊บพอ quest ครบแล้วเนี่ย ก็จะเพิ่มจากบทหลักไปเป็นบทรองนะครับ ปั๊บ เข้าสู่บทที่2นะครับระดมพลที่ยุงข้าวรวบรวมทหาร อันนี้มันเหมือนการเข้ากิวเลยนะฮะ ไม่เหมือนละใช่เลยแต่ว่ากิวนี้คนเต็มนะครับโอเคก็ เดี๋ยวค่อยมาลองก็ได้นะ ข้อมูลพวกนี้เราจะลบทิ้งได้ไหมเนี่ย เหมือนจะกดลบไม่ได้เลย ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวคราวนี้เราไป เกณฑ์หานักรบปัญญาชนมาเพิ่มดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวต้องทำการเพิ่มกระโจมปลดล็อกสนามฝึกสนามบ้านอะไรพวกนี้อีกนะครับ แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆนะเกมนี้อันนี้ต้องให้เรา สะสมอ๋อให้เรากดสุ่มกาชานะครับตัว ขุนพลนะ10 ครั้งนะครับ อันนี้การซื้อคูณ5มีใครมาบ้างเงียบแปะฮอเกียรติเป่งผู้ตรวจราชการซีห่องแล้วก็โตเกียมนะครับอีก5 ที ฟึบโอ้โหเหมือนเดิมเลย สำเร็จ quest ไม่เอ่ยเมื่อกี้น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะ แล้วก็กระโจมทหารถึงเลเวล2นะครับ อัพกระโจมทหารก่อน โอ้ต้องวิหาร3ก่อนด้วย มันก็จะเป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะค่อยๆสร้างไปนะครับ ระหว่างนี้เรายึดเมืองข้างๆได้ไหมตรงนี้อยากดูว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไง มีโอ้900อย่างเยอะฮะทหารโหดกว่าเราเยอะ เพราะฉะนั้นเราควรจะแบบเหมือน ท้าสู้พวกเลเวล1ไปก่อนดีกว่าก่อนจะไปตีตรงไหนพยายามสอดแนมก่อนนะครับเพราะว่า บางทีเราไปเจอทหารโหดๆก็มีนะ ไปไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันจะตายนะครับ ตรงนี้น่าจะโอ้โหอีก10 วิ โอ้มีค่าชื่อเสียงด้วยนะเกมนี้ โอ้แล้วก็มีระบบเหมือนกลายเป็น คล้ายๆแพ็ครายเดือนนะครับ ตรงนี้ก็ยังรับไม่ได้ อ่ะมาส่องตรงนี้ก่อน สอดแนมดูซิ เจอเลี้ยวหัว60กับงอปัน60นะครับ สู้ได้สู้ได้ โอเค ออกศึก อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับเกม Three Kingdoms Origin นะครับก็ใครที่สนใจจะเล่นเกมแนว วางแผนบริหารจัดการในลักษณะเรียลไทม์การรบแบบนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store แล้วนะครับ เดี๋ยวเราตีเสร็จเราจะไปแล้วเหมือนกัน สร้างเมืองต่อนะครับโอ้ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ไปฮั่นวุ่นวายรับรางวัลฟรี1ครั้ง ซื้อโอ้ยได้รับโจหองด้วย
天下可无。
เกมนี้นี่ถ้าเกิด คุณพลดีนี่ลบชนะนะครับ โอเคเราใช้เวลา3วิในการจัดการทัพนี้ก็เรียบร้อยเนาะ โอเคครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับ เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีนะครับแล้วก็รีวิวเกมใหม่ๆนะก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ